ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสุผู้สุคนนะครับมื้อนี้ก็มีโอกาสพาพี่พาน้องมาชมเส้นทางนะครับทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สองสองเอ้ยสองหนึ่งหนึ่งหกนะครับสองหนึ่งหนึ่งหกช่วง อำเภอร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์ไป อำเภอโพนทอง จังหวัด ร้อยเอ็ดนะครับ ชีวิตคือการเดินทางนะครับ การเดินทางคือประสบการณ์ประสบการณ์คือกำไรชีวิตนะครับ ช่วงร่องคำไปหา โพนทองอะระยะทางประมาณ ยี่สิบกิโลพี่น้อง บ่ไกลบ่ไกลนะครับ ยี่สิบกิโล เส้นทางก็สิเป็นทางสองเลนนะครับสองเลนรถแล่นสวนทางกัน นะครับเครื่องต่อเครื่องนะครับ อีกเครื่องหนึงก็สิเป็น ทางสี่เลนนะครับกำลังก่อสร้างอยู่ แล้วเป็นบางช่วงนะครับแล้วเป็นบางช่วง ก็ถือว่า เฮ็ดได้หลายเติบนะครับเฮ็ดได้หลายเติบบ่มาแป๊บเดียวเนี่ย เฮ็ดเป็นถนนสี่เลนแล้วนะครับแค่เดือนสองเดือนเนี่ย สร้างแล้วบางเทื่อจนหลงนะครับบางเทื่อจนหลง ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองหนึ่งหนึ่งหกเนี่ยเขาถือว่าเป็นเส้นทาง ตะวันออกตะวันตกนะครับ เริ่มต้นอีหลีก็จาก อำเภอยางตลาดนะครับอำเภอยางตลาดไปถึงอำเภอดอนตาลนะครับระยะทางก็สิประมาณจัก หนึ่งร้อยเก้าสิบกิโลนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบกิโล ผ่านหลายจังหวัดอยู่มีกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ด นะครับมุกดาหารยโสธรหมู่นี่ ก็ผ่านพี่น้องยโสธรก็สิไปผ่านอยู่อำเภอ เลิงนกทานะครับเลิงนกทาไปฮอดเลิงนกทาก็เลี้ยวซ้ายไปดอนตาลพอดี นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกเส้นทางหนึ่งนะครับที่ ที่บางคนที่เขาบ่ใช้ เส้นทางหมายเลขสิบสองนะครับที่ไป มุกดาหารก็ใช้เส้นนี้ก็ได้นะครับ ใช้เส้นนี้ก็ได้คือกัน แต่ช่วงเขาสั่งหมายเลขสิบสองมาแล้วเขาก็ใช้เส้นนี้กันส่วนหนึ่งคือกันนะครับไปมุกดาหารเนี่ย นะครับพอจะสั่งหมายเลขสิบสองแล้วเนี่ยก็ คนส่วนหลายเขาไปใส่เส้นหมายเลขสิบสองนะครับ ยางตลาด มุกดาหารนะครับ เส้นทางช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกเส้นหนึ่งนะครับที่ที่ดีนะครับดีดีใส่ความเร็วได้เต็มที่นะครับยังบ่ทันมีการจำกัดความเร็ว เนาะ ผู้ใดผ่านมาทางนี้ก็ให้ มีความสบายใจได้นะครับว่า รถลาวาสอเข้านี่ มีความปลอดภัยนะครับมีความปลอดภัย บ่ต้องย้านหลุมย้านบ่อนะครับ พัฒนาบ่มีที่สิ้นสุดนะครับ ประเทศไทยเฮา นะครับหลายจังหวัดที่ผมไปหลายภาคที่ผมไปรู้สึกว่าพัฒนากันจนจนหลงนะครับจนหลง เอามาชมเส้นทางนำกันพี่น้อง
นี่แหล้วคนว่าแต่บ้านเมืองบ่พัฒนามันบ่แม่นเดะ เป็นถนนสี่เลนใกล้สิเบิดแล้วเดะ ไปไสก็ได้ บ่ได้ไปสามปีสี่ปีไปแล้วจนหลงทางเนาะครับ เขาเจ้าเฮ็ดเป็นสี่เลน จี พี เอส ตั๋วแล่นเข้าในป่าพู้น จี พี เอส มันบ่บอกเราไปหม้องมันทางมันดี ไปหม้องรถบ่มีแล่นเข้าป่าพู้นไปสุดในป่าอ้อยป่ามัน เนี่ยเขาเจ้าเฮ็ดเป็นสี่เลน เอาดีนะครับ เฮ็ดเป็นช่วงๆช่วงไป หม้องนี้แต่กี้ก็บ่เคยมีไฟแดงเดะนี่ เผลอแป๊บเดียว สองสามเดือน ไฟแดงโผล่มาแล้ว นะครับที่ผมเคยเว้าหลายๆคลิปที่ผ่านมาเนี่ย ว่าการเอ่อ เส้นทางซุมื้อนี้มันดีนะครับดีดีคัก ดีกว่าสมัยแต่กี้นะครับ สมัยกี้สองเลนเลนรถแล่นนำก้นกันก็ยังใช้เวลาคราวเดียวนะครับเดินทางเพราะไฟแดงมัน มันไฟแดงบ่หลาย ซุมื้อนี้ถนนสี่เลน ไฟแดงหลาย ไฟแดงหลายเสียเวลานำไฟแดง นะครับเสียเวลาไฟแดงซุมื้อ ที่กี้ไฟแดงบ่มีบ่ค่อยมีเด้ส่ำใดส่ำหนึ่ง ฮอดปุ๊บรถบ่หลายซะละ ชะลอเลี้ยวเอ่อเบิ่งซ้ายเบิ่งขวาซะรถบ่มีเราก็ทางรวยรถ ซุมื้อบ่ได้แล้วฮอดไฟแดงก็ไฟแดงเลยล่ะ หยุดก็หยุดล่ะ สองสามนาทีไปถูก บ่ถูกจังหวัดหวะเนาะครับ
ครับช่วงนี้ก็ เป็นถนนสี่เลนอยู่พี่น้อง แล่นไปอีกสักพักหนึงก็จะเป็นสองเลนเนาะสองเลนกำลังก่อสร้าง แล่นไปอีกสักพักหนึงก็สิเป็นถนนสี่เลนเนาะ ถนนสี่เลนเป็นบางช่วงที่สร้างแล้วเสร็จสมบูรณ์ก็มีบ่ทันสร้างแล้วเสร็จสมบูรณ์ก็มี นะครับเป็นสองเลนก็มี นะครับ หม้องใดมันสร้างง่ายหม้องใดมันเฮ็ดง่ายเขาเจ้าก็สิเฮ็ดหม้องหั้นล่ะพี่น้องเด้อเบิ่งผมว่า ผมก็สิคือกันนี่แหละนะครับแต่ผมรับเหมาก่อสร้างหม้องใดมัน ทรงสิสร้างง่ายเฮ็ดแล้วไวก็เอาหม้องหั้นซะก่อนนะครับเอาเงินไปใช้ซะก่อน หม้องใดเฮ็ดยากเอาไว้ทีหลัง นะครับก็สิแม่นหลักการเดียวกันเบิดพี่น้อง เนี่ยเห็นบ่ข้างหน้าเราเริ่มเป็น สองเลนแล้วแต่ก็กำลังก่อสร้างอยู่สี่เลน เนาะคาดว่าอีก บ่น่าสิ ฮอดหนาวเนาะน่าสิแล้ว เอาชมบรรยากาศสองข้างทางต่อพี่น้อง ครับบรรยากาศมื้อนี้ก็รู้สึกว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับเป็นคือฝนสิตกนี่พี่น้อง เป็นคือฝนสิตกนี่ เป็นสะลึมสะลือเป็น ครึ้มๆเนาะบางหม้องก็ หยอดลงแหน่ ว่ามันย่างเข้า ฤดูฝนแล้วเนาะ ไปทางไหนก็ พ้อแต่ขี้ฟ้าพ้อแต่ฝน ทำท่าสิตกอยู่บ่เซาเที่ย อ่ะเดินทางเบิ่ง บรรยากาศสองข้างทางนำกันพี่น้อง สวยงามนะครับสวยงามแถวนี้ ก้อนเมฆก็ หลายนะครับสองข้างทางก็สวยงาม นะครับบ่แพ้ เส้นทาง ทางอื่นนะครับบ่แพ้เส้นทางใดนะครับในประเทศไทยนี่ แต่ละเส้นทางก็มีความสวยงามของมัน นะครับ อ่ะชมเส้นทางสองหนึ่งหนึ่งหกนำกันพี่น้อง
ถ้ารถมาไถให้อยู่บ่เหรอ รอคิวสิ ขออนุญาตแซงเด้อเอาเว้ย บ่ฟ้าว ฟ้าวแซงไปก่อน มุ่งหน้าเข้า อำเภอโพนทองพี่น้อง
ครับก็ พาพี่พาน้องมาชมเส้นทางเนาะร่องคำโพนทอง นะครับ เกือบสิเป็นถนนสี่เลนตลอดสายแล้วพี่น้อง กำลัง กำลังก่อสร้างอยู่ นะครับกำลังก่อสร้างต่อไปก็สิการเดินทางก็สิสะดวกสบายหลายขึ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ